ครับ
ชูทรัพย์ ส.สละชีพ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตอจีพรครับ
อ่า ก็อยู่ที่
กับลูกพี่เก่าครับตอจีพรเหมือนเดิม
อ่า ที่จังหวัด
อุดรครับ
ก็ที่เดิมเลยเนาะมีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
ตวงทรัพย์แล้วก็ชูทรัพย์แล้วก็น้องในค่ายครับห้าหกคน
อ่า พวกพี่ๆนอนในค่ายด้วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ครับ ยี่ห้า
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเพชรจักรจันทร์เนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งวันต่อยเขายัง
ครับ ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
มวยซ้ายครับ
อ่าวันนี้มาเจอเพชรจักรจันทร์วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ครับ ตามลูกเกม
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์แล้วเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยกล้วยเดียว
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
กองทัพอากาศครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้ครับ
พลาดแพ้คะแนน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดนี่ต่อยร้อยสิบแปดเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
จุดสามครับ
จุดสามนี่ผ่านได้มาแล้ว
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเนาะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
สามโลครับ
สามโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
อะไรนะครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
ร้อยกว่าไฟครับ
ร้อยบวกแล้วคนจังหวัด
ครับ สารคามครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
เป็นกำลังใจให้ครับเต็มที่แน่นอน
อ่าวันนี้พอมาแจ้งเกิดนะอ่าโชคดีครับ
ครับ